สวัสดีจ้า กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้า มื้อนี้มาอยู่บ้านแม่ย่าเนาะจ้ะ บ้านพักร้อนแม่ย่า บรรยากาศดีดี แล้วตอนนี้แม่ย่ากำลังสิพาไปหาเข้าป่าเนาะจ้ะ เก็บทุกอย่าง เก็บหมากไม้ เก็บเห็ด ตามมาจ้ะว่าแม่ย่าสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ เจอกันในป่า แฟนบ่ได้ไปนำนะจ๊ะ แฟนอยู่เฮ็ดงานว่าซั่น เฮ็ดอยู่บ้านพักร้อนแม่ย่า
Moi.
<laughs> เนาะ nähdään moi.
Nähdään moi.
ไปแล้วจ้ะ เข้าป่า Terve.
Terve. Terve.
<laughs> แม่ย่าพาเข้าป่าจ้ะ แม่ย่าพาขับรถซิ่งขนาดแม่ย่า ไอเสียมา อันนี้ต้นไม้ที่ว่าเขาตัดเตรียมไปขายเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่ฟินแลนด์นี่ต้นไม้มันหลาย นี่ป่าไม้เบิดแล้วจ้ะ นี่แม่ย่ากำลังสิพาไปเก็บอันหมากแดง ท่าแต่ฉันได้ขูดเอา ขูดเอา Tulee paljon roskia. <laughs> Tää äiti on paljon. ป๊าด หลายคักแท้เนี่ยจ้ะ หลาย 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 หันไปทางพุ้นจ้ะ หลายคัก นี่แม่นเบิดละจ้ะ ป่ามันเบิดละจ้ะ หลายคักหลายแน่ อันแนวตักน้องเมย์เป็นแบบนี้จ้ะ อันแบบเก่าเอามานำเด้ เวลาตักเอาไว้นะ ของแม่ย่ามันเป็นแบบขี้หญ้าขึ้นมานำแม่เนี่ย <laughs> สิบ่ปวดแอวดอก แต่ว่าขี้หญ้ามันขึ้นมานำ <laughs> งามบ่จ้ะ แดงจึ่งขึ่งงามงาม อันนี้รสชาติมันจะออกแบบ เฟื่อนๆ ส้มๆ จักหน่อยนะจ๊ะ เฟื่อนส้ม หมากแดงหรือว่าเรดเบอร์รี่ หรือว่า puolukka ภาษาฟิน เขาสินิยมเอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ แล้วก็เฮ็ดแยมจ้ะ บ่เอาไปเฮ็ดเค้กเนาะจ้ะ เพราะว่ารสชาติมันออกส้มๆ ฝาดๆ จักหน่อย เขาก็เลยบ่นิยมเอาไปเฮ็ดเค้กเฮ็ดพาย บ่คือหมากดำ ราคามันก็จะถูกกว่าหมากดำ แต่ว่ามันมีประโยชน์หลายจ้ะ มีวิตามินหลาย งามคักงามแน่ น้องเมย์เก็บคราวเดียวกะสิเต็มถังแล้วจ้ะ ลูกขาวๆ ก็ไปเลือกออกอยู่บ้าน แม่ย่าอยู่ทางพู้น แม่ย่า หลายคัก ป่าก็ใหญ่ อากาศก็ดีมื้อนี้ มา มา มาเก็บต่อกันจ้ะ เก็บง่ายอันนี้ รั่ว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 ออกเลยนี่ น้องเมย์ก็ไปเด็ดออกมาทั้งใบเลย เอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะ มันบ่สูญพันธุ์เป็นดอกอันนี้ มันหลายคักจ้ะ มักออกนำป่าขี้ไถ หรือว่าป่าที่เขาตัดต้นไม้ อยู่ใดก็มี บ่ต้องกลัวมันสูญพันธุ์ ไป พาไปเก็บต่อจ้ะ หลายคัก ขี้หญ้าคือติดมาหลายแท้เนาะบาด พากันกลับแล้วจ้ะ ของแม่ย่า ของน้องเมย์ ไปแล้ว ต่อไปแม่ย่าสิพาไปหาเห็ดจ้ะ ตามมาเบิ่งมาลุ้นว่า <laughs> มื้อนี้สิได้เห็ดจักดอกบ่จ้ะ เพราะว่าฝนบ่ตก แห้งแห้งป่า อันนี้เห็ดอันนี้แหละจ้ะ ที่ว่าแม่ย่าลาวอยากได้เนาะจ้ะ เป็นเห็ดอัน เขาเอิ้นภาษาฟินว่า kangassieni เวลาตัดขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นนม เพิ่นเอาไปเฮ็ดสลัดจ้ะ น้องเมย์ก็บ่เอา น้องเมย์ก็สิเอาแต่ดอกอ่อนๆ มันอยู่หม่องนี้ ได้ดอก นี่จ้ะ พอเวลาเราเด็ดขึ้นมาแล้วมันสิเป็นมีนมออกมาอยู่หม่องนี้ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เห็ดผาว่าซั่น ย่างมาสักพักหนึ่งก็มาพ้ออันเห็ดมันปูเนาะจ้ะ นี่ มันปู เอิ้นแม่ย่ามาเก็บอยู่วังหนึ่ง <laughs> ลาวได้ยินรู้บ่ นี่ มันปูงามๆ ทั้งนั้นเลย เสียดายมื้อนี้น้องเมย์บ่ได้พกกะต่ามาเนาะจ้ะ มีแต่ถุง อุ้ย ทับแตก มันก็เอายากยาก จ้ะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย มื้อนี้มีแต่ถุงมา โอ้ เริ่มเน่าแล้วอันนี้ น้องเมย์ก็สิบ่เอามันดอก เน่า เน่าหรือบ่เน่า เอายังดีๆ อยู่จ้ะ นี่คือสิเน่าแล้วนะ หลายอยู่จ้ะ จุบนี่เป็น 10 โอ้ย เอายากนะ ยังงามดีอยู่จ้ะ เห็ดผ้า นี่จ้ะ แต่ว่ามันแก่แล้วน้องเมย์ก็บ่เอาเนาะ จะเอาแต่ดอกน้อยๆ มัน อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งนิยมเอาไปต้ม เฮ็ดเป็นสลัด ต้มใส่เกลือแล้วก็ดองไว้ เฮ็ดเป็นสลัด ดอก ส่วนมากขามันเขาจะบ่นิยมกิน นี่ดอก นี่พี่ ดอกนี้ใหญ่มาก อันนี้ลูกมัน ป๊าด สองดอกนี้ใหญ่มาก อันนี้ขาอวบจ้ะ ป๊าด ขาแม่ สะออนขาอวบ แต่ว่านี่มันเฒ่าแล้ว น้องเมย์ก็สิบ่เอาดอกจ้ะ โอ้ มันนี่หลายดอก อันนี้คือเหี่ยวแห้งๆ สิบ่เอามันดอกนะจ๊ะ ดอกนี้เอาอยู่ อยู่ในตลาดเขาขายอย่างแพงนะจ๊ะ เห็ดอันนี้ อีกสองดอก อีก โอ้ย เน่าอันนี้ สองดอก ขามันเขาบ่เอานะจ๊ะ เอาแต่นี่มัน เอาแต่ดอกมันจ้ะ อุ้ย เอายากเนาะ Ota kuva.
Mulla on tuossa pieni.
No, sinä haluat.
Juu, minä haluan nää ihan pienet ottaa.
Jalka, sinä ota myy vai?
Ota. Etkö sinä ota jalkaa?
En.
Jaa.
Kun minä suolasalatti, niin varmaan ei tarvi.
Juu, joo.
Ne ota.
Ne pitää jättää.
Niin, äiti. Ei, sinä teet, minä en ota mukaan.
Ei kun sulle nämä on.
En, en, minä teille, minä en ota itse. Minä en ikinä tehnyt itse. <laughs> Nätti kyllä. Tää äiti etsi tää. Mä voisin ottaa tää.
Siellä.
Kun minä voin maistaa, kyllä minä tykkään, mutta itse. Että en ikinä tehnyt. Kato, aika monta.
Oi, Siellä on näitä vauvoja.
pieni. <laughs>
Ihania. No, herkullisia.
Oletko tehnyt aikaisemmin? Toi
Sienisalaattia?
Niin.
Oo.
Niin, niin. Minä en ota itse.
Jaa.
En ikinä tehnyt. Minä tykkään poimia, mutta itse. Kato äiti, kun täällä on.
Oi, Se rypää.
monta. <laughs> Äiti poimii. <laughs> Niin, nyt tulee maitoa. Niin.
Tää on huono
pois. <laughs> Se on tosi kallis kaupassa.
On. Tuo ehkä, tuo on vanha.
Ei, tää on vanha.
Tämä.
No niin, hyvä.
On. On.
Huono vai?
Niin on. Tää on kans. On ne matoja.
Tuolla teidän sun takana. Äiti.
Missä?
Kaksi.
Juu, siellä. Kaksi.
Tää on pieni täällä.
Tämä on eri sieni.
อ๋อนี่ eri, joo, ei oo suotava. Sitten.
Niin on tuo.
Tuolla edessä, oho. อู้ทั้งพุ่นหลายคักจ้ะ นี่ Monta, yksi, kaksi, kolme, neljä.
Joo. Onhan tää.
Tai äiti haluaako jalkaakin? Vai yleensä poimiiko?
Minä oon ottanut.
Ota vai?
Niin.
Sitten otetaan sitten.
Joo. Rihmastohan jää tänne.
Niin.
Sienirihma. Täällä on
Aika monta.
koko ryhmä. Tässäpä on ihan semmonen isompi perhe.
<laughs> Tai vauvakin.
Kato. Monen kokoisia vauvoja.
Nyt tulee hyvä sieni. Mitä salatti?
Joo. Tuolta pikkuvauvat otetaan. Roskanen on tämä vauva.
Ui, monta. อ๋อ นี่แก่แล้วจ้ะ อันนี้ลูกมัน ลูกมัน โอ้ย ขาอวบมาก มันดอกใหญ่อยู่บนนี้ดอก โอ้ย สองดอก อุ้ย หัก บ่มีกะต่ามาแล้วจ้ะ มื้อนี้มีแต่ถุง ขาเน่าละ อู้ย ทางพุ้นคือหลายแท้บัดนี้ ย่าลูกมาให้เบิ่ง น้อยคักน้อยเนี่ย ดอกนั้นคือสิแก่แล้วจ้ะ ดอกนี้ใหญ่สวย อีกสอง อ๋อ อยู่ทางพู้นจ้ะ เห็นไหม มาเบิ่งดอกนี่ดูจ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ แม่น ปาด โอ้ย จ้ะ โอ้ มันเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ ข้างหลังเริ่มแบบเละๆ แล้วบ่เอาแล้วจ้ะ เอาไว้มันพัดแพร่พ่อพันธุ์แพร่พันธุ์อีก ทางพุ้นก็มี พู้นทางพุ้นดอกงามๆ ดอกงามๆ อวบๆ ดอกมันแห้งจ้ะ มันบ่ได้ฝน หลายมื้อฝนบ่ตก คันฝนตกนี่มันสิดอกอวบงามขนาดเลย สองดอกอยู่ในพุ่มไม้ อ่อนๆ อยู่เลยเนี่ย โอ้ย ขาอวบๆ เบิ่งดู นี่ขาอวบ จ้า มีฮอยหยังกิน อันนี้เน่าแล้วจ้ะ ก็สิบ่เอาแล้วนะ โอ้ เชื้อราละ มันก็สิได้อยู่ เน่า อันนี้โอเค คนไทยจะบ่ค่อยนิยมกินนะจ๊ะ นี่เห็ดอันนี้ จะนิยมแต่ฝรั่ง แต่ถ้าอ่อนๆ จั่งซี้น้องเมย์ก็กินอยู่จ้ะ